กันระเบิดเถิดเทิง
เสียงละนาด
เตเน
ติด
ตรึงกัน
ตึงกัน
มันจะมีย้อยคำอยากติดตึงกันอย่างนี้ไม่ได้
เพราะตอนแรกจดเอื้อนไว้อันเดียว ค่ะขอโทษค่ะ
เอื้อนตามเมโลดี้อยากจะเอื้อนอะไรก็ได้ ให้เพราะกันแล้วกัน 3 4 มีเร โดเรมี
ฟังเสียงต่อสายเสียง ตึงสองดวงจิต พิลาศ
ลาซ
ฟังเสียงต่อสายเสียง ตึงสองดวงจิต พิลาศ เสียงระนาด ติด
ติด ตรึงกัน
ตึงกัน ขวานจะลาย เสียงระนา
เตรียม
ด ติด ตึงกัน
รับโดลาซอนมีซอนลาโดเรมี
ขวาน
เร โด
จะลาย
ลงมาท่อนกลาง เรโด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  ลาลาลา เตรียมร้องหลังนักร้อง นักร้องไป พระเทพรัต
พระเทพรัต
นราช
สุดา
ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน
ทั่วโลกาสรรเสริญ
ซอนลาซอนมีเรโด เรโซ
ขอ พระองค์ทรงพระเจริ
ซอนลาซอนมี
ญ สุขภันพระเกียรติจำใจ
ซอนลาซอนมีเรโดเร
เจ้าฟ้าหญิงปิ่นสยามงามพันนารายทรงรักที่ต ไว้ ให้ลูกหลานได้ยนเจ้าฟ้าหญิงปิ่นสยามงามพันนาลายทรงร
เตรียมรับล้อล้อ รับ โด ลาซอนัมีซอนลา
กที่อะไร ให้ลูกหลา
เขย่านั่งมา
นได้ย
ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน
น
ไม่มาไม่เอา อังกะลุงเขย่า
เขย่าหน้า
ต้องเป็นคนเป็นล้อหน้านะ ส่วนลาวนั้นน่ะ ก็ เป็นล้อหลังแค่สองสามคนเองมั้งใครเป็นล้อหน้ามั่งไม่รู้
มีแล้วหลัง
ใครล้อหลังเอายกมือดีกว่าแบ่ง งั้นครูรัตดาอาจารย์ติ๋ม ปทุม แค่นั้นพอ เป็นล้อหลังสามคนพอ
เดินกระโปกกระเปี้ยมาเลยครู
มาเลย
ถ้าฝึก
บอกแล้วเวลาให้วางท่อให้วางรถ10 ล้อหน่อย
ฝึกมาไม่ตั้งใจ
อย่าลืมนะอย่าลืมพวกเราเป็นล้อหน้าตอนนี้ซอนเนี่ยคนที่ถือซอนเราจะกรอตัวสุดท้ายซอนลาซอนมีซอนเรมีซอนตรงเนี้ยแล้วก็อังกะลุงลาวก็จะร้องไง นะครับแล้วก็ใครถือเล ซอนลาซอนมีเรโด เร น่ายาวงั้นประมาณนั้น อ่ะเริ่มต้นใหม่ พระเทพรัตน์ราชสุดาซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน
รั ตสุดา โลกาสารสา
ซอนลาซอนมีเรโด เร
ขอ พระองค์ทรงพระเจริ
ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน
ญสุขพานพระเกียรติ
เดี๋ยว ตัวเองตอนนักร้องร้องอ่ะตอนนี้พอนักร้องร้องเนี่ยนักร้องก็จะเป็นล้อหน้า เราต้องมาเป็นล้อหลัง แต่พอนักร้องร้องจบปั๊บเราถึงมาเป็นล้อหน้า เข้าใจ อย่าไปล้ออย่าไปร้องอย่าไปเล่นตามนักร้อง พอนักร้องร้องร้องปั๊บเนี่ยเราหยุด พอเขารับสมเด็จพระเทพรัตนเราก็ซอนลาซอนมีเราเป็นล้อหลัง ถ้าเล่นพร้อมนักร้องเมื่อไหร่คือผิด จนกว่าจะจบแล้วนั่นแหละถึงจะเป็นล้อหน้าโอเค อ่ะนักร้องมาพระเท
พระเทพร
พรัตนราช
ัตสุดา
ซอนลา
โลกาสารสา
ซอน
ขอ พระองค์ทรงพระเจริญ สุขพานพระเกียรติกำใจ เจ้าฟ้าหญิงปิ่นส ยามงามพันนารายทรงรักขีตาไว้ ให้ลูกหลานได้ยนเจ้าฟ้าหญิงปิ่นสยามงามพันนาราย
เตรียม รับ โด
ทรงรักขีตาไว้ให้ลูกหลานได้ย
ลาซอนมีซอนลา โด เรมี เร โดซอนลาซอนมีซอนเรมีซอนซอนลาซอนมีเรโดเร
น
ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอน ซอนลาซอนมีเรโดเร มีเร โดเรมี โดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเร โด มีเร โดเรมี ขึ้นท่อนหนึ่งเหมือนเดิม ขึ้นท่อนหนึ่งส่งร้องเรโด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  ดนตรีไทยไปท่อนหนึ่งเหมือนเดิม
ดนตรีไทยไพ เราะ ฟังสนอ ช่างพองหัว
ลาซอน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 
ดนตรีไทยไพเราะฟังสนอ ช่างพองหัว สีสอ ดีด จะเค เฮเพลงไทย สีสอ
เตรียม
ดีด จะเค
รับโดลาซอนมีซอนลา
เพลงไทย
เรโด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  ลาลาลา เตรียมล้อท่อนสอง
ชื่นชื่นอารมณ์
ซอนลาซอนมีซอนเรมีซอ
ให้สุขสมดวงชีวัน มารวมกันอนุรักษ์ ให้พระจักรทั่วปัตภี ขอตามลอยบาท สยามกุมารี มาเล่นดนตรี ถวายพระพรขอ จง
เตรียมิ
เล ศล้ำนาม กระช
รับ
ร
โด
ถวายพระพร
ลาซอน เตรียมล้อ
องค์พระเจริ
ซอลลาซอลหนึ่งซอลเรมีจอน
ญ
เร มีเร โดเรมี โอเคยอดเยี่ยม